โอ้โหต้องบอกแล้วครับว่าสนามแตกของจริงแล้วครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับเนี่ยครับ โอ้โหนี่บอล7สีครับแฟนฟุตบอลเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเข้ามาทะลักหรือว่าสนามแตกชิดขอบสนามนี่สรรหาคำพูดมาได้ใช้ได้หมดนะครับคือนี่เกิดขึ้นจริงครับต้องบอกเลยครับว่าภาพที่ถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยคือเต็มทุกแบบที่นั่งจริงๆครับที่ยืนก็ไม่มีครับที่นอนก็ไม่ได้ครับแบบนี้โอ้โห คือมันติดขอบบอร์ดโฆษณาเลยอะครับ ทุกตำแหน่งนี่มีแต่แฟนบอลเนี่ยเข้ามาดูนะครับและนี่อย่าลืมนะครับโอ้โหนี่เป็นปรากฏการณ์แล้วครับครั้งสุดท้ายนี่ไม่รู้เมื่อไหร่จริงๆนะครับที่เห็นแบบภาพแบบนี้เนี่ยโอ้โหแฟนฟุตบอลนี่อยากดูเหลือเกินนะครับว่าคู่นี้มันจะจบลงยังไงแต่ว่าเนี่ยคือบรรยากาศก่อนเกมต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าถึงขนาดโค้ชแอนโทนีฮัดสันเนี่ยก็มาชมเกมนี้โอ้โหโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่มาดูบอล7สีครับแล้วก็อาจารย์สกลเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มแข่งไม่ได้นะคือถ้าแฟนบอลเนี่ยไม่อยู่นอกสนามเนี่ยนะครับมันอยู่ในสนามไม่ได้เดี๋ยวมันแข่งไม่ได้นะครับคือต้องขอร้องกันหมดแหละครับว่าเฮ้ยต้องมีความเป็นระเบียบนะครับแล้วก็มาชิดขอบสนามแบบนี้นี่ไม่รู้เมื่อไหร่แล้วครับโอ้โห สุดๆไปเลยครับแล้วแบบคนนี่ก็คือเข้ามาตลอดต่อเนื่องนะเอาจริงๆคือมันก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะครับของทุกท่านด้วยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือที่สนามเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเปิดให้เข้ามาไงอ่ะตรงนี้ก็ว่ากันไปในส่วนของก่อนเกมการแข่งขันนะถือว่าสุดยอดและพีคมาก และนี่นะครับยังไม่นับรวมนะครับบนยอดตึกนะครับตามที่จอดรถห้างร้านสินค้าที่มีบริเวณที่สามารถที่จะมองลงมาได้เนี่ยคือแบบมองกันเต็มอะดูกันเต็มอะเรียกได้ว่าทุกอาคารนะมีหมดเลยนะครับโอ้โห โหดกันมากๆเลยนะครับคือครั้งนี้นี่ปรากฏการณ์เอาจริงสุดๆกระถางคบพงคบเพลิงนี่แกไปนั่งหมดอะตอนเนี้ยนะครับโอ้โห เอาละครับสำหรับเกมนี้เริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยคือตัวจริงของทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับทางฝั่งของหมอนทองวิทยาเนี่ยก็หมายเลข6วรากรช่างเขียนดีเนี่ยนะครับก็เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็มีอัศนีนะครับหมายเลข10ขณะที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะครับก็หมายเลข10นะครับพยัคฆ์ที่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีหมายเลข11เนี่ยที่เป็นรายชื่อสำรองฉันทวัฒน์นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเบอร์9เมธาเงี้ยนะครับคือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยใส่กันเต็มทั้ง2ทีมอยู่แล้วแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันโอ้โหเกมเดือดมากเลยนะต้องบอกว่าจังหวะที่แบบคนมันเร้ากันอยู่รอบสนามเนี่ยนะครับมันเฮไหนเฮนั่นซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกมในสนามเนี่ยมันดุเดือดขึ้นมาแบบโดยเห็นได้ชัดอะเอาแน่ๆนะครับคือทั้ง2ทีมก็ต้องควบคุมให้อยู่นะครับแล้วก็ดีครับว่าจังหวะแรกเนี่ยมันไม่มีอะไรกรรมการเนี่ยมาห้ามได้ทันนะแต่ว่าจังหวะตัดเกมแต่ละลูกนี่โอ้โหต้องบอกว่า ดุเดือดเลือดพล่านกันทุกจังหวะว่างั้นเถอะนะครับแล้วแค่2นาทีแรกเนี่ยมันก็เป็นจังหวะฟรีคิกใช่ไหมที่ทางด้านของอัสดีเนี่ยของหมอนทองได้โอกาสลองยิงไกลดูนะครับคือตรงนี้มันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ลองยิงดูเลยครับคือต้องบอกว่าลองแล้วจังหวะนี้ระยะทำการนะครับสุดท้ายเข้าประตูไปจริงๆครับโอ้โห คือไอ้จังหวะที่ยิงไปเนี่ยเอาจริงวรากรเนี่ยหมายเลข6เนี่ยวิตินยาฉะเชิงเทราเนี่ยไปปั่นป่วนผู้รักษาประตูด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีล้ำหน้าไงโฉบเข้ามาปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับแป๊บเดียวขึ้นนำแล้วนะโอ้โหเฮกันลั่นสนามเลยนะเพราะว่าแฟนๆของหมอนทองนี่เข้ามาเยอะนะอาจารย์สกลนี่ก็ยกมือเฮเลยนะต้องบอกว่าลดความกดดันลงไปได้หลังจากนั้นเนี่ยเกมส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงๆนะครับก็จะเป็นเกมของทางด้าน ชัยนาทซะเยอะคือชัยนาทเนี่ยจะขึ้นเกมได้ดีกว่าครองเกมได้ดีกว่านะครับคือมีจังหวะในการเข้าทำมากมายเหลือเกินอยู่ที่ว่าทำได้หรือเปล่าแต่ว่าเกมมันดุไงใบเหลืองมันเยอะนะน้องๆก็พยายามใส่เต็มที่นะครับเนี่ยก็ขึ้นมา 4-5 คนแต่ว่ายังเอาอยู่ฉะเชิงเทรายังเอาอยู่แต่ก็มีจังหวะสวยๆที่นอกเหนือจากฟรีคิกนะคือถ้าฟรีคิกมันมีเยอะมันยิงออกหมดอะแต่ว่าถ้าจังหวะที่แบบลากหน้าได้สุดๆเนี่ยครับก็จะเป็นทางด้านของชัยนาทที่หมายเลข11เนี่ยครับที่ลากเข้าไปยิงคนเดียวฉันทวัฒน์เนี่ยมาแล้วลากไปคนเดียวเลยหลุดหมดแล้วอ่ะเอาจริงขวามีด้วยนะคือจังหวะเนี้ยถ้าเหลือบขวานิดนึงเนี่ยเพื่อนอาจจะรออยู่นะครับคือเพื่อนมารออยู่แล้วแล้วโล่งๆเลยคือจังหวะมันโล่งๆเลยแต่คาดว่าน่าจะขอลองเองอะและสุดท้ายยิงเองแล้วออกไงโอ้โหอันเนี้ยเสียดายนะครับอันเนี้ยน่าเสียดายแต่ว่าก็มาเรื่อยๆอยู่คือถ้าครึ่งหลังเนี่ยยังไม่ปรับเนี่ยน่าจะเหนื่อยเหมือนกันสำหรับทางด้านของหมอนทองเพราะว่าชัยนาทโหมบุกหนักมากจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเล่นกันครึ่งละ25นาทีนะครับก็เหลือ25นาทีในครึ่งหลังตอนนี้หมอนทองได้เปรียบอยู่ 1-0 อาจารย์สกลนี่ก็น่าเครียดแล้วครับเพราะว่ามันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะฟุตบอล7คนเนี่ยมันแป๊บเดียวมันยิง2ลูก3ลูกอะไรเงี้ยก็สามารถเป็นไปได้นะครับ และกลับมาครึ่งหลังครับอย่างที่บอกครับโอ้โห คือมันโดนบุกบ่อยมากครับสุดท้ายครับชัยนาทครับได้จังหวะยิงจากฉันทวัฒน์ครับโอ้โหแล้วสุดท้ายมันไปฉลับนะครับหรือว่าพยายามสะกิดเข้าไปเนี่ยครับจากหมายเลข5ครับเป็นธีรเทพครับตีเสมอเป็น 1-1 คือตรงนี้เนี่ยเดือดแล้วคือมาบ่อยจัดนะครับและจังหวะที่ลากมาเนี่ยปล่อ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 ยหลายครั้งเกินไปนะครับคือตอนนี้เนี่ยต้องเร่งและหมอนทองต้องทำยังไงก็ได้ที่จะปิดเกมรุกทางชัยนาทนะครับหลังจากนั้นครับก็มีอีกหนึ่งจังหวะนะโอ้โหชัยนาทนี้มารัวมากนะครับแล้วมาถี่มากๆนะครับจังหวะหลุดเข้าไปเนี่ยแล้วเหมือนกับผู้เล่นของหมอนทองวิทยาเนี่ยจะสกัดพลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าบอลมันไปข้างหน้าแล้วไงพอบอลมันไปข้างหน้าแล้วเนี่ยมันมีการเหมือนเช็คคล้ายๆ VAR อารมณ์นั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยพอเช็คเสร็จแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห โดนต้องบอกว่าโดนช่วงบริเวณท้องอะครับเตะมาแล้วมันวืดบอลมันไปแล้วนะครับแต่ว่าตามที่ผู้ตัดสินดูเนี่ยเขาก็มองว่า นั่นแหละครับเยี่ยมนะฮะโอ้โหชูมืออย่างนี้ก็เล่นกันต่อครับ 1-1 ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทาง ชัยนาทเนี่ย มาเรื่อยๆจริงๆและเป็นหมายเลข11คนเดิมครับฉันทวัฒน์กาติ๊บเนี่ยที่ซีดานเทิร์นเลยโอ้โหอยู่ตรงกลางคนเดียวแล้วหมุนแล้วแบบพอพลิกได้เนี่ยเจอกรอบประตูเนี่ยนะครับซัดยิงเปี้ยงเสียบตาข่ายเข้าไปครับลูกนี้โอ้โห 2-1 ครับชัยนาทนำครับช่วงท้ายเกม10นาทีสุดท้ายนี่ขึ้นนำแล้ว2-1แล้วจังหวะนี้เนี่ยทำได้ดีด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าดราม่าสุดๆนะครับในเกมนี้โอ้โหพลิกกลับมาขึ้นนำนะแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยทางด้านของหมอนทองเนี่ยก็เกือบได้เหมือนกันนะจากจังหวะที่เปิดเข้ามาแล้วก็แบบพยายามที่จะยิงจ่อๆเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้นะครับก็เป็นอันว่าจบเกมนะครับชัยนาทเอาชนะไปได้ 2-1 พลิกนรกกลับมาชนะครับจากโดนนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นทางด้านของอบจ.ชัยนาทนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็คือเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลชาวไทยหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นกระแสไวรัลที่ให้การติดตามรับชมกันมากที่สุดเกมหนึ่งถึงทำให้สนามศุภเนี่ยล้นติดขอบสนามกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ